สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เราได้กลับมาเยือนที่สปป.ลาวนะครับ วันนี้ก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะ แต่วันนี้โอกาสดีนะครับ ทางไกด์นำเที่ยวเขาบอกว่าที่ประตูไซเขาให้เปิดให้ขึ้นไปด้านบนได้นะ วันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ผมจะได้ขึ้นไปด้านบน พอมาหลายครั้งไม่ได้เคยขึ้นไปด้านบนของประตูไซสักครั้งเลยนะ น่าจะ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะครับ ที่มาที่ประตูไซได้แค่มาถ่ายภาพ ทัศนียภาพโดยรอบก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะ คราวก่อนเมื่อสักสามปีที่แล้วที่มาก็ ก็ยังมีพุ่มไม้นะครับ คราวนี้มาก็จะเป็นลักษณะของการปลูกหญ้าเตี้ยๆ แล้วก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ นี่ผมจะขึ้นไปด้านบนนะครับ วันนี้ไปดูวิวของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์นะเมื่อสักครู่เราก็ไปจ่ายค่าบัตรนะครับสำหรับผ่านประตูเดินขึ้นมาด้านบนสำหรับทางขึ้นกับทางลงจะอยู่คนละด้านกันนะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเป็นบันไดเวียนขึ้นไปนะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไปสำหรับคำว่าไซก็มาจากภาษาสันสกฤตมาจากคำว่าชยะนะ ชยะหรือชนะนะครับ พอรวมกันก็จะเป็นคำว่าประตูไซสำหรับประตูไซก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับสดุดีแก่ทหารลาวที่เสียชีวิตไปในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ แต่ก่อนเดิมชื่อว่าอนุสาวรีย์นะ ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็กระบวนการปฏิวัติฝ่ายคอมมิวนิสต์ของประเทศลาวได้มีการยึดอำนาจจากรัฐบาลก็ทำให้พระมหากษัตริย์สละราชสมบัติ จึงได้เปลี่ยนชื่อจากอนุสาวรีย์เป็นประตูไซเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ชัยชนะของคณะปฏิวัติตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
อ๋อนี่ภาพประวัติศาสตร์เขาเนี่ย
อันนี้ก็เป็นภาพเรื่องราวต่างๆ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาลาวนะ แต่ภาษาลาวคล้ายๆภาษาไทยนะครับก็พออ่านเรียบเรียงได้บ้างเนาะ
แต่คนไม่ใช่คนจริงนะคนจริงมันตัวใหญ่เลยนะ
ตรงนี้ก็เป็นภาพน้ำท่วมในตัวนครหลวงเวียงจันทร์นะ โอ้ดูแล้วน้ำท่วมมากเลยนะครับ
น้ำท่วมหนึ่งเก้าหกหก
เราก็จะเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนกันนะครับ
เอายังไม่สุดอีกเหรอ กินอับอยู่เนาะขี้ค้างคาว
ในชั้นนี้ก็จะเป็นการแสดงภาพแล้วก็สื่อผสมเป็นลักษณะของวิดีทัศน์นะครับ
ไปให้สุดพี่ ฮะสุดท้ายแล้ว
ไปกันต่ออีกชั้นนะครับ เพื่อไปดูภาพวิวทิวทัศน์ของนครหลวงเวียงจันทร์นะ
ฮะ ให้สุดดีกว่า
ก็ยังไม่สุดยอดนะ ยังมีบันไดเวียนขึ้นไปด้านบนยอดอีกนะครับ แต่ผมคงไม่ไปละ เดี๋ยวไปถ่ายภาพ ชมภาพวิวทิวทัศน์ด้านนอกกันนะครับ
โอ้โหขาสั่นนะ ใช่ใช่ข้างล่าง อ๋อไม่น่ากลัวไม่ชัดข้างล่างอยู่
นี่ก็เป็นภาพวิวทิวทัศน์ในตัวนครหลวงเวียงจันทร์นะ บนถนนล้านช้าง โดยไปรอบๆแล้วนะครับ ก็จะมีตึก เกิดขึ้นมากมายนะ มาชมบรรยากาศของนครหลวงเวียงจันทร์ในมุมสูงตรงนี้กันนะครับ ผมก็จะเดินลงกลับไปด้านล่างแล้วนะครับ เพราะได้เก็บภาพทุกมุมแล้วเนาะ สำหรับวิวทิวทัศน์โดยรอบประตูไซก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ จากที่มีพุ่มไม้เป็นไม้พุ่มนะครับ ก็เป็นลักษณะของ อ่า สนามหญ้ามากกว่านะครับ แล้วก็เป็นที่กว้างๆสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพ แต่ตรงจุดน้ำพุก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นภาพมุมไกลอีกมุมหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้คงลากันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ